สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมแม็กซ์ในช่อง Welcome on Board อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะมีสมาชิกบอร์ดใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะ อ่ะ บอร์ดนี้ก็น่าจะเป็น ไม่รู้อ่ะ อยู่ในระดับที่สักประมาณสิบกว่าเท่าที่ผม มีบอร์ดมาเนาะ ซึ่งบอร์ดเนี้ยนี่ถ้าทุกคนเห็นโลโก้นี้นะ น่าจะนึกออกนะ มันคือบอร์ดจาก Decathlon นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่ ดังมากในแง่ความคุ้มค่านะครับ ในรุ่นก่อนเนี่ยถึงขั้นที่ขาดตลาดเลยทีเดียวนะ ผมเองก็ไปกด แข่งกับแข่งกดออเดอร์เขาตอนที่เขาเปิดออนไลน์เนาะก็ไม่ได้นะก็จะเอามาลองสักหน่อยก็ไม่ได้ วันนี้เราเลย มีโอกาสได้รุ่นใหม่นะครับกับบอร์ดนกรุ่นใหม่นี่ ซึ่งตัวนี้ อ่ะมาแกะพร้อมๆกันนี่แกะมาก็มันก็จะนอนอยู่ในกล่องนี้เลยนะ ซึ่งในรุ่นใหม่อันเนี้ย มันก็ ต่างจากรุ่นเดิมตรงที่ว่ามันมีสองสีนะ นี่อันนี้เป็น เป็นสีออกเอ่อเขียวๆฟ้าๆนะครับอ่า ล้อล้อส้มนี่ล้อส้มแบบนี้ นะ นี่นะ ก่อนหน้านี้เราก็จะมีลายที่ตรงนี้เป็นลายนกอย่างเดียวเนาะก็อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะ เอ่อคิดว่ามันมันดูแบบแก่ไปนิดนึงนะซึ่งผมเองผมก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะ พอมารุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกคือสีเขียวล้อส้มกับสีส้มล้อขาวนะครับ ส่วนตัวผมว่าสีเนี้ยมันมันขอบมันสวยดีนะครับสีตรงนี้สวยดีนะแต่สีส้มเนี่ยขอบตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มๆนะสวยดีเหมือนกันนะ ซึ่งความต่างของบอร์ดเนาะ จากบอร์ดนกรุ่นเดิมเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ concave ตัวเนี้ยเหมือนเดิมเลยตัวตัว deck เนี่ยลักษณะเหมือนเดิมนะครับมีการ ตัดตรงท้ายนี้เว้านิดนึงนะครับแต่ว่าจุดที่ต่างก็คือข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น grip tape แล้วซึ่งผมว่า ส่วนตัวผมชอบนะที่มันเป็น grip tape ดีกว่าลักษณะการที่โรยทรายนะครับเป็นลายไม้แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ไม่มีโฟมแล้วอ่าไม่มีโฟมที่เป็นแบบนิ่มๆเนอะซึ่งอันนั้นเขาเหมือนกับ คล้ายๆอ่าเลียนแบบตัว surf pad ที่แบบมีให้เหยียบกันลื่นได้นะเป็นปุ่มๆขึ้นมาแต่ผมว่าเป็นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็น grip tape ทรายเนี่ยดีสุดละนะเอ่อสเปคก็จริงๆเหมือนเดิมนะอ่าถ้าให้ถ้าให้ดูก็คือตัวเนี้ยนะ deck กว้าง เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับอ่า side to side นะ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ยาวยาวยาวคือด้านนี้เนาะ สามสิบสองจุดหก นิ้วอืมก็ถือว่าเป็นไซส์ กลางๆค่อนค่อนไปทางใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคเลยเล่นสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปเนี่ยกำลังดี แต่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 มันมีแต่ครับ บอร์ดนกเนี่ย มัน ตัว wheelbase ของบอร์ดนกเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับเอ่อ set up มาที่ ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะจริงๆ ยี่สิบจุดห้า นิดๆ นิ้วเนาะซึ่งถือว่าเป็นเป็น wheelbase ที่ยาวเลยอ่าถ้าเทียบกับ Smooth Star เนี่ย ยาวกว่า เจ็ดสิบเจ็ด อีกนะเพราะฉะนั้นจริงๆ wheelbase ตัวเนี้ยเอ่อมันค่อนข้างไปในทาง longboard นะครับซึ่งตัวบอร์ดนกจริงๆเนี่ยใน Decathlon เนี่ย เขาก็จัดอยู่ใน category ที่เป็นอยู่ในพวก longboard เหมือนกันนะครับ ทีนี้ไอ้ wheelbase ยาวๆเนี่ยมันมีผลอะไรนะครับ เอ่อ โดยมากเนี่ย truck เนี่ย truck ตัวที่มากับ บอร์ดนกเนี่ยจะเป็น truck ซี เอ็กซ์ เนาะ truck ซี เอ็กซ์ เนี่ย โดยมากถ้าต้นตำรับเลยคือ Carver ซี เอ็กซ์ เนี่ย จะ set up กับบอร์ดส่วนมากก็คือ โดยทั่วไปนะ standard คือหลายๆรุ่นเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด หรือเป็น สิบเจ็ด ครึ่ง สิบแปด ครึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนั้นผมส่วนตัวคิดว่าตัวนั้นทำให้รีดความสามารถของ Truck ซี เอ็กซ์ ออกมาได้เต็มที่นะครับ แต่พอมันเป็น wheelbase ที่ยาวขึ้นนะ ถ้า bushing ยิ่งแข็งๆสำหรับ Truck ซี เอ็กซ์ กับ wheelbase ที่ยาวๆ bushing แข็งทำให้เราต้องใช้แรงในการปั๊มมากนะครับ ก็คือเราต้องถ่ายน้ำหนัก side to side เนี่ยเยอะมากขึ้นเนาะ ซึ่งอันนั้นก็ทำให้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ ต้องการความเด้งนะ เหมือนเหมือนคนที่เล่นสปริงก็จะชอบเด้งๆเนาะ ซึ่งตัว ตัวเอ่อ Truck ซี เอ็กซ์ ก็อาจจะไม่เด้งมากนะ ทีนี้ บอร์ดนกเนี่ยมันเป็น Truck ซี เอ็กซ์ เหมือนกันนะถ้าให้ดูก็คือลักษณะของ ซี เอ็กซ์ สี่ ของจีนเวอร์ชันหนึ่งนะ ก็คือมีมีตรงแอ่ง bushing ตรงนี้เนาะ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัว truck ตรงนี้นะ อ่ะตัวขอบ plate ตรงนี้ มีการบากร่องเอาไว้นะครับ ซึ่งก็จะไปเหมือนกับ พวก Mileage Nitro Truck นะครับ ถ้าเกิดดู ซี เอ็กซ์ เวอร์ชันหนึ่ง จริงๆเนี่ยอ่ะอ่ะนี่คือ Truck ซี เอ็กซ์ สี่ เวอร์ชันหนึ่ง นะ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้มันไม่ได้มีบากร่องไว้ แล้วก็เลี้ยวไปเนี่ยมันก็จะชนได้รวดเร็วมากเลย วงเลี้ยวมันก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ กับ ลักษณะที่ มีการหลบแบบนี้นะครับ มีการมีการหลบ ประมาณนี้ นะที่ plate ทำให้ตัวนี้เวลาเราเคลื่อนตัวเนี่ยปุ๊บ นะตรงนี้มันมีการหลบเข้าไปส่วนหนึ่งละที่ตัว plate นะครับทำให้มันเลี้ยวได้ค่อนข้างดีนะ โดยที่อาจจะยังไม่ต้องโม แต่ถ้าโม ก็จะได้วงเลี้ยวที่แคบลงมาอีกนะครับ ถ้าโมตัวตัว truck เนี่ย ตัว hanger ตรงเนี้ย ถ้าตัว hanger ตรงเนี้ยถอดออกมาโมอีก เราก็จะได้วงเลี้ยวที่ลึกขึ้นอีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เวลา truck ซี เอ็กซ์ ไปอยู่บนบอร์ดยาวๆเงี้ย ให้ตายยังไงก็เลี้ยวได้ไม่ไม่แคบคือไม่ลึกนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงองศาการเล่นเนี่ย เท้าเราเนี่ย มันจะมายืนอยู่ได้แค่ตรงนี้แหละนะ เพราะว่าเวลาเรายืนเนี่ยไม่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหน้าล้อหลังแน่ๆ อย่างมากก็คืออยู่บนล้อหลังหรือไม่ก็อยู่ที่ tail นะครับเราก็เล่นไป เพราะฉะนั้นขาที่ขาหน้าที่จะมาวางอ่ะจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแรงกดของ ซี เอ็กซ์ Truck ก็จะน้อยลงนะครับทำให้มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เวลาเราเลี้ยวอ่ะวงมันจะไม่ปิด สุดเนาะแต่ในแง่ที่ปิดสุด สมมติเราเรากดกดจนสุดเลยนะครับ มันก็มาติดที่วงเลี้ยวของ truck นี่อีกนะครับ ส่วนแผ่นรอง truck นี่ สืบเนื่องจากประเด็น อของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องแผ่นรอง truck เอียงออกนอกบอร์ดแบบนี้ กับ ซี เอ็กซ์ Truck นะ มันอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือบอร์ดนกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนที่set up บอร์ดตัวนี้ มีแนวคิดแบบไหนนะครับ แต่ถ้าให้วิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นก็คือเนื่องด้วย wheelbase ที่ยาวนะครับ เวลาเราเอียงตัวเนี่ยมันอาจจะต้องเอียงตัวเยอะ พอเอียงตัวเยอะปุ๊บมันก็ไปต้านกับแรง bushing ทำให้เราต้องกดเยอะเพื่อให้มันเลี้ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับองศาให้มันหันออกนอกบอร์ดเนี่ยทำให้ตัว truck ตัวนี้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอียงตัวนิดเดียวองศาการเอียงตัวน้อยนะครับ แต่ truck เริ่มทำงานแล้ว เพราะฉะนั้น มันจะทำให้ หน้าไวขึ้นนะครับจากเดิมที่อาจจะหน้าช้านะครับทำให้เล่นเล่นไม่ค่อยพริ้วนะครับเขาก็เลย set up แบบนี้มานะแต่สุดท้ายก็ไปตายตรงที่ว่า ติดที่วงเลี้ยวตรงสุดตรงนี้นะครับว่ามันไปได้ไม่ลึกนะครับนั่นก็เป็นการวิเคราะห์บอร์ดนกของผมเนาะอ่าก็สวยงามเนาะในที่สุดก็ได้มาครอบครองแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเล่น truck เดิมๆเนี่ยมันได้เรื่องหรือเปล่าเนาะ อ่ะลืมบอกไปล้อที่มาเนี่ยนี่เห็นไหมครับ มันเป็นล้ออ่าหกสิบห้ามิลนะครับความแข็งก็ เจ็ดสิบแปด เอ มาตรฐานเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นล้อลักษณะคล้ายๆ cruiser นะ คือขอบมันไอความกว้างเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ สี่สิบ นะถ้าจะไม่ผิด สี่สิบ นิดๆนะ contact patch ตรงนี้ นะเดี๋ยวเรื่องเรื่องล้อเดี๋ยวไปเจาะลึกกันอีกทีนะในคลิปต่อๆไปนะ เอ่อซึ่ง หน้ายางเนี่ยหน้ายางเปิดมาให้แล้วนะเป็นสักๆนะครับแต่ contact patch เนี่ยค่อนข้างแคบนะส่วนที่เขาเปิดมาให้เนี่ยก็เดี๋ยวลอง เล่นดูว่าเป็นไงนะไป ครับก็หลังจากที่ไปเล่นเนาะบอร์ดนก อืมก็ถือว่าเล่นดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับบอร์ดราคาแค่ สามพันสี่ร้อย บาทเนาะ แถมส่งเร็วด้วยผมสั่งเอ่อ สิบเอ็ดโมงเนาะได้ตอนบ่ายเลยโอ้โหถือว่าเอ่อการส่งแบบ Express ของ Decathlon เนี่ยถือว่าเยี่ยมมากนะซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เป็นบอร์ดที่ เรียกได้ว่าคุ้มราคามากนะถ้าใครแบบเป็นมือใหม่เอ่อสามารถหาจับจองมา ฝึกเล่นได้นะครับการเล่นก็มี จุดติดขัดบ้างนะครับตรงที่วงเลี้ยวมัน มันมันแคบไปนิดหนึ่งเวลาเราถ่ายน้ำหนักไปเนี่ย คือผมใส่ไปทั้งตัวแต่ว่ามันมันสุดก่อนเนอะก็อาจจะมีแบบทำให้ ติดติดขัดขัดนะด้วยความไม่ชินนะครับแล้วก็อาจจะตกบอร์ดได้ <laughs> เพราะว่า น้ำหนักทิ้งลงไปเยอะเกินเนอะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัว grip tape นะครับตัว grip tape ตรงนี้มันมันมันทิ้งขอบไว้ให้สวยงามนะครับ ให้มันมีลายแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีตัวทราย grip tape นะครับก็เวลาทำให้ผมเหยียบเนี่ยบางบางทีเนี่ย ความความเกาะเท้าของขอบเนี่ยอ่ามันอาจจะน้อยหน่อยนะอาจจะทำให้สลิปได้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ย ด้วยด้วยที่เขาทำท้ายท้ายตัดอย่างนี้เนาะทำให้คนเท้าใหญ่อาจจะเหยียบได้ไม่เต็มเท้านะครับในส่วนตรงนี้นะก็ก็โอเคก็ก็ถือว่า เล่นได้นะครับถือว่าเป็นบอร์ดที่ดีทีเดียวนะ bushing bushing ของของ Crux ซี เอ็กซ์ ตัวเนี้ย ตอนแรกผมมาจับดึงๆเนี้ยผมว่าเฮ้ยทำไมมันนิ่มนะแต่พอเอาเข้าจริงเวลาเราเล่นเนี่ยเออเนื่องจาก wheelbase มันยาวนะครับมันก็เลยช่วย compensate การการการโยกเนี่ยแทนที่เราจะได้ แทนที่เราจะใช้ แรงในการโยกเยอะๆเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยเราใช้แรงน้อยลงนะครับอ่าก็ก็เป็นเหตุผลว่าเอ่อทำไมเขาถึงเซตมาให้นิ่มหรือเปล่าเนาะเพราะว่าถ้าเทียบกันเนี่ยนี่คือข้างหน้านะแต่ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับ อืมอาจจะว่าเขาไขตึงมากกว่านะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการ set set บอร์ดที่เขาจงใจมา เนื่องจาก wheelbase มันยาวนะ แทนที่เราจะเวลาเราเหยียบเนี่ยเราเหยียบอยู่หลังน็อตตัวหน้านะครับ โดยมากเนี่ยปกติ ซี เอ็กซ์ เนี่ยเราเหยียบอยู่บนอยู่บน truck เลยนะครับ อยู่บนเหนือน็อตเนาะอันนี้เราเหยียบมาอยู่ข้างหลังเนี่ย มันอาจจะทำให้กินแรงในการปั๊มนะครับ แต่ถ้าเกิด bushing มันนิ่มมันก็มีส่วนช่วยส่วนหนึ่งเนาะ อันนี้คือการวิเคราะห์ของผมนะ จากสิ่งที่เห็นอ่ะก็ถือว่าแจ่มสวยนะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็หามาลองดูได้นะครับ รับรองไม่ไม่เสียดายเงินแน่นอนนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับผมในช่อง Welcome on board ด้วยนะครับ สวัสดีครับ